ถ้าคุณพี่ง่วงลองมาดูสวนมะม่วงเราไหมคะ ที่นี่ประจวบคีรีขันธ์สวนมะม่วงพร้อมสิ่งปลูกสร้างทำเลดีทำเลทองที่สำคัญราคาถูกเวอร์มากๆบนเนื้อที่ 11 ไร่ 3 งาน 34 ตารางวา พิกัดอยู่ที่ตำบลศิลาลอยอำเภอ300 ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆและเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือเพิ่มราคาแม้แต่บาทเดียวค่ะอันนี้หลบแสงนะคะช่องนี้นะคะเป็นช่องที่ขายตามราคาเจ้าของทุกๆแปลงเลยเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาพบเข้ามาเจอนะคะที่ดินหรือว่าบ้านนะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะมีการ turn ราคาไหมบวกราคาไหมมีการกระซิบกับเจ้าของไหมไม่มีแน่นอนทุกคนสบายใจได้เลยนะคะวันนี้นะคะทุกคนค่ะอุมาอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะตรงนี้เขาเรียกว่าตำบลศาลาลอยไม่ใช่อันนี้ผิดมาหลายช็อตแล้วนะ ตำบลศิลาลอยนะคะอำเภอ300 ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะห่างจากกรุงเทพนะประมาณ260 กิโลมาถึงหน้าแปลงเลยนะที่ดินตรงนี้ที่โอจะพาทุกคนชมเนี่ยเป็นที่ดินที่รูปแปลงสวยมากๆนะคะแล้วหันหน้าไปทางทิศเหนือพอดีเลยซึ่งเป็นทิศที่หลายคนนั้นมีความต้องการมากๆเลยนะคะที่ดินตรงนี้นะคะลักษณะคือจะเป็นสวนนะคะส่วนใหญ่คือจะเป็นมะม่วงทั้งหมดเลยเกือบเต็มพื้นที่นะคะแล้วก็มีบ้านพักอาศัย1หลังข้างในก็คือจะมี2ห้องนอนนะคะ1ห้องโถง1ห้องน้ำนะคะห้องโถงเนี่ยจะเป็นห้องตัว L สามารถกั้นห้องเพิ่มได้อีก 1-2 ห้องนะคะแล้วก็มี1ระเบียงด้านหน้าสามารถมีพื้นที่ที่เดินรอบๆบ้านได้นะคะระบบน้ำระบบไฟทุกอย่างพร้อมใช้งานมีบ้านเลขที่นะคะที่ดินตรงนี้ลักษณะรูปแปลงคือสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆเลยนะหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตประมาณนะคะ50 เมตรถือว่ากว้างมากเลยนะรูปแปลงสวยจริงๆเลยค่ะตรงนี้รวมกัน3โฉนดความยาวนะประมาณ380 เมตรนะคะถือว่าเป็นรูปแปลงที่กำลังเหมาะที่เราจะทำเป็นโครงการจัดสรรโครงการแบ่งขายที่ดินแบ่งขายหรือแม้กระทั่งจะทำเป็นสวนต่อก็ดีนะภายในสวนตรงนี้นะคะปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากเลยนะมีต้นอะไรบ้างหลักๆก็คือสวนมะม่วงตามที่โอเกริ่นตั้งแต่แรกแล้วนะถ้าพี่ง่วงก็มานอนที่นี่ได้พี่จะตื่นเต้นเอ้ยไม่ใช่ <laughs> พี่จะตื่นเต้นนะคะตรงนี้มีมะม่วงทั้งหมดประมาณนะคะที่ปลูกไว้500 กว่าต้นโดยเฉพาะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแก้วขมิ้นนะคะน่าจะอยู่ประมาณ 30 40 50 ต้นได้นะคะแล้วก็จะมีโชคอนันต์อยู่ประมาณ 20-30 ต้นนะคะเจ้าของพูดมาแบบนี้เราก็พูดไปนะแล้วก็ที่เหลือก็คือจะเป็นมะม่วงนะคะน้ำดอกไม้สีทองซึ่งเป็นมะม่วงที่ส่วนใหญ่ถ้าชาวเกษตรที่เขาทำมะม่วงเนี่ยเขาจะเลือกทำมะม่วงสายพันธุ์นี้มากๆเพราะว่าเป็นมะม่วงที่ ตอนนี้โออยู่เฉยๆไม่ได้เลย มันกลายเป็นเด็ก hyper เด็กอยู่ไม่นิ่งกระโดดดิ้ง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  เป็นมะม่วงที่หลายคนนะคะ มีความต้องการมากๆนะคะ นั่นก็คือจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะ ซึ่งจะเป็นมะม่วงที่เนื้ออร่อย แล้วก็สีสันสวยงามมากๆนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของสวนเนี่ยจะรู้ดีเลยนะ ถ้าเราจะทำเองก็จะได้กำไรเยอะนะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากวุ่นวายอะไรเลย เราก็สามารถที่ให้พ่อค้าแม่ค้าคนกลางเนี่ยเข้ามาดูแลก็ได้นะ ใครที่ซื้อไว้ตรงนี้บอกได้คำเดียวว่าคือคุ้มคุ้มคุ้มมากๆเลยลูกค้านะคะ หรือว่าเจ้าของนะคะ ลูกค้าของโอก็คือเจ้าของที่ดินเนี่ยลดราคามาว้าวมากๆเลยแล้วน่าตกใจมาก โอ้โห ตอนที่เราอยู่กรุงเทพอีกราคาหนึ่งแต่พอมาถึงตรงนี้ โอบอกว่าพี่ลดราคาเท่านี้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาดูแลอีก เจ้าของบอกว่าโอเคลดตามคุณโอได้เลยนะคะ ใครซื้อตอนนี้มีส่วนลดทันทีเลยนะคะ คือ 900,000 บาท ว้าว เยอะมากๆเลย 900,000 บาทจากราคาที่ตั้งไว้นะคะ 4,800,000 บาทตรงนี้นะคะ คือเหมายกแปลงเลยนะในเนื้อที่นะคะ ทั้งหมดคือ 11 ไร่ 3 งานนะคะ 34 ตารางวานะคะ รวมค่าโอนรวมภาษีให้เลย ราคาเดิมนะ 4,800,000 บาท แต่ณตอนนี้คือเจ้าของลดลงมาตามที่โอต่อรอง ให้กับลูกค้าที่ต้องการมาซื้อ FC ของโอที่ต้องการอยากได้ต้องการที่จะเป็นเจ้าของสวน ต้องการที่จะเข้ามานะคะ ชาวเกษตรชาวสวนกันนะคะ นั่นก็คือเหลือราคานะลดทันทีจาก 4,800,000 บาท ตอนนี้เหลือแค่ 3,900,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เฉลี่ยออกมาเลยนะ เฉลี่ยออกมาเลยตกตารางวาละเพียงแค่ 824 บาทเท่านั้นเอง หรือว่าเราจะคำนวณเป็นไร่นะ ก็จะตกในราคาไร่ละ 329,532 บาท เท่านั้นเอง ว้าว ถูกขนาดนี้ยังรวมค่าโอนภาษีให้อีก เพราะฉะนั้นทุกคนสนใจกันไหม ถ้าสนใจต้องรีบนะ ถ้าไม่รีบเนี่ยคือหมดโอกาสที่จะเป็นเจ้าของแน่นอน ที่ดินรูปแปลงสวยๆ ระหว่างที่โอเดินมาทุกคนเห็นใช่ไหม ต้นไม้เยอะมากและบรรยากาศดีมากๆเลยนะ และที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่เนี่ยค่ะติดถนนลาดยางแบบนี้ความยาวประมาณ 50 เมตร มันว้าวมากๆแล้วนะคะ แล้วก็มองเห็นวิวเขา ฝั่งตรงข้ามมีเพื่อนบ้านมีสวนนะคะ และตรงนี้คือหันหน้าไปทางทิศเหนือคือหันหน้าไปทางภูเขาพอดีเลยนะคะ ความลึกจากด้านหน้าตรงนี้เข้าไปถึงด้านท้ายนะคะ จะเป็นความลึกทั้งหมดเลย 3 แปลงรวมกันประมาณนะคะ 380 เมตรนะคะ และที่สำคัญคือที่ดินตรงนี้จะเป็น 3 โฉนดนะคะ 3 โฉนดนั่นก็คือจะมีโฉนดแรกประมาณ 7 ไร่ 2 งานกว่าๆก็คือจากตรงนี้ไปถึงลำห้วย มีลำห้วยผ่านตรงกลางพอดีเลยนะคะ แล้วก็แปลงที่ 2 ก็คือจะเป็นเนื้อที่ 2 ไร่ 1 งาน 50 ตารางวานะคะ ต่อไปอีก ต่อไปแปลงสุดท้ายก็คือจะเป็น 1 ไร่ 3 งาน 45 ตารางวานะคะ ก็จะมีถนนสาธารณะด้านท้ายอีกนะคะ ถนนสาธารณะคือจะเป็นถนนดิน ถนนคันล้อมนะคะ สามารถที่วิ่งรอบได้เหมือนกันนะคะ แต่ที่แน่ๆคือเราจะมีถนนนะคะ ติดที่เรามีลำห้วยคือครบเลยนะ แล้วก็จะมีถนนสาธารณะด้านท้ายอีกนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาปลูกทำเป็นสวนเกษตรนะคะ มีทั้งสวนมะพร้าว มีทั้ง ยางพารานะคะสวนยางพาราแล้วก็รวมถึงสวนเกษตรอื่นๆอีกที่นี่นะคะมีเพื่อนบ้านเข้าออกตลอดเลยใกล้ตลาดการเดินทางสะดวกสบายมากๆห่างจากถนนเพชรเกษมเนี่ยเราขับรถเข้ามาเดินเข้ามาก็ได้ 9.5 กิโลเมตรนะคะห่างจากถนนเพชรเกษมเข้ามาถึงหน้าแปลง 9.5 กิโลเมตรก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายมากและตลอดเส้นทางที่เราขับรถเข้ามาเนี่ยมีเพื่อนบ้านชาวบ้านเป็นชุมชนนะคะน่าอยู่น่าขับรถเข้ามามากๆและสิ่งสำคัญคือระหว่างที่เราเข้ามาเนี่ยจะมองเห็นวิวเขาตลอดเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยลองแวะมาดูก่อนได้ที่นี่จะมีคนสวนที่จะพาเราชมนะคะที่ดินตรงนี้ได้พาไม่ใช่พาเรานะพาคนซื้อมาดูได้โอ้ร้อนมากๆเลยทุกคนไปชมกันดีกว่าตามมาค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมนะคะที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอื่นก็จะเริ่มจากถนนสาธารณะถนนคอนกรีตนะคะให้ทุกคนได้ชมกันเลยนะคะบอกได้คำเดียวว่าตรงนี้เวลาที่เราจะเข้าออกนะคะบ้านสวนบ้านไร่บ้านนาของเราเนี่ยจะมองเห็นวิวแบบ360 องศาและเวลาที่เราเข้าออกเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังเราจะเห็นวิวสวยๆซึ่งมันทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็บรรยากาศสุดฟินมากๆเลยนะคะนี่เห็นไหมตรงเข้าไปด้านในยังมีเพื่อนบ้านอีกเยอะนะอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะทุกคน นี่เห็นไหมที่นี่ไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมนะคะโดยเฉพาะด้านหน้านะคะจะของล้อมรั้วนะคะด้วยต้นไม้นะคะหลากหลายสายพันธุ์มีต้นอะไรบ้างเดี๋ยวแพลนให้ดูตอนนี้ให้ชมบรรยากาศก่อน ที่เรามีเพื่อนบ้านอยู่นี่เห็นไหมหนึ่งหลังนะคะตรงนี้ ย้อนแสงก็ไม่เป็นไรดูไปแล้วกันเนาะ วิวเขาสวยๆชัดๆบรรยากาศดีๆนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนี่คืออยู่ติดกับที่ของเราเลยนะคะแล้วก็จุดเริ่มต้นที่ของเราก็คือประมาณนะจากต้นไม้ทั้งหมดเพราะว่าต่างคนต่างนะคะทุกคนเนี่ยจะมีแนวเขตหลักเขตของกันและกันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต่างคนต่างก็จะรู้ถึงแม้จะไม่ทำรั้วนะคะทุกคนจะรู้ในแนวเขตของตัวเองอยู่แล้วส่วนที่ดินของเราอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนต้นไม้ทั้งหมดที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย มีเฟื่องฟ้าทองอุไรแล้วก็อะไรไม่รู้ว่าแต่ดอกไม้สวยมากรวมๆแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้ ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะมีไฟฟ้าผ่านมี น้ำผ่านแล้วนะคะถนนหน้าบ้านนะคะก็ถือว่าเป็นถนนที่กว้างมากๆเลยสามารถที่จะเข้าออกขับรถสวนกันได้แบบสบายสบายเลยนะลักษณะที่ดินนะคะตรงนี้คือเป็นที่ดินที่หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะตรงนี้หน้ากว้างติดถนนประมาณนะคะ50 เมตรส่วนความลึกเนี่ยรวม3โฉนดประมาณ380 เมตรนะคะเนื้อที่11ไร่3งาน34ตารางวานะคะนี่ ตรงนี้นะคะการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยห่างจากถนนเพชรเกษมเพียงแค่ 9.5 กิโลเมตรเองนะคะหรือว่าห่างจากโรงเรียนบ้านหนองหญ้าปล้องนะคะประมาณ700 เมตรหรือใครที่จะมาจากกรุงเทพนะคะที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างอยู่ประมาณ226 เมตรนะคะจากอนุสาวรีย์ประมาณนะคะ 139 เมตรนะคะ จากตรงนี้จะไปวัดหนองตาแต้มนะคะ 12 กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอนะคะ ตัวอำเภอ 300 ยอดก็ประมาณ 15-17 กิโลเมตรทุกคน โอพยายามเดิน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 นะให้ทุกคนเห็นถึงบรรยากาศหลายๆมุมนะคะนี่ ให้เห็นบรรยากาศของเพื่อนบ้านก่อน จริงๆแล้วมีเพื่อนบ้านอยู่เยอะมาก แต่ว่าด้วยที่ดินของแต่ละแปลงเนี่ยค่อนข้างจะกว้างเนาะเราก็อาจจะมองไม่เห็นแต่จะเห็นแค่ทางเข้านะคะ เสาไฟนะคะ ประมาณนี้ นี่เลย นี่คือจะเป็นจุดนะคะ ระหว่างแบ่งเขตนะคะ ที่ดินของเพื่อนบ้าน และเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าออกของเพื่อนบ้านที่เป็นสวนยางอยู่ติดกับที่เราเลยนี่ สวนยางพารานะคะ ก็เริ่มมีการกรีดยางแล้วนะ ตรงนี้ถือว่ามีเพื่อนบ้าน นะคะนี่ ที่ดินของเราที่จะพาชมในวันนี้นะทุกคน มีแต่ต้นมะม่วงนะคะ ส่วนใหญ่นะ มะม่วงทั้งหมดประมาณ 500 กว่าต้นนะคะ 500 กว่าต้นเนี่ยจะมีโชคอนันต์นะคะ ประมาณ 20-30 ต้น แล้วก็แก้วขมิ้นอยู่ช่วงด้านหน้าเดี๋ยวพาไปดู และที่เหลือเนี่ยจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองหมดเลย อันนี้คือดอกไม้หน้าสวนของเราสวยมากเลยทุกคนดูสิคะ ถนนหนทางสะดวกสบายนะคะ การเดินทางตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะไป สถานีตำรวจนะคะ 300 ยอดห่างกัน 16 กิโลเมตร ตลาดโกแก้วนะคะ 17 กิโลเมตร เขื่อนปรานบุรี 22 กิโลเมตร หาดหัวหินห่างจากตรงนี้ 42 กิโลเมตรนะคะ หรือเราจะไปสำนักงานเทศบาลปราณบุรี 17 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าการเดินทางนั้นสะดวกสบายมากๆเลยนะทุกคน จริงๆแล้วยังมีใกล้ตลาดนะคะ ตรงนี้ร้านค้าสะดวกซื้อก็ห่างจากที่เรานิดเดียวเองนะคะนี่ หาของกินง่ายนะคะ ที่นี่ร้านอาหารร้าน ตามสั่งเยอะนะคะก๋วยเตี๋ยว เพราะฉะนั้นใครที่มาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่มีอะไรกินไหมนะ ฝั่งตรงข้ามของเราตรงนี้ก็จะเป็นสวนมะม่วงนะคะ แต่ว่ามะม่วงของเขาน่าจะแบบว่าเพิ่งจะเริ่มปลูกนะคะ นี่ อยู่อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามวิวสวยมากเลยดูสิคะทุกคน อารมณ์เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะ ต่อไปค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมภายในสวนของเรานะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย นอกจากนะคะมะม่วงที่มีเยอะแยะมากมายเกือบเต็มพื้นที่แล้วนะคะ ยังมีไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ที่ปลูกไว้แซมๆกันนะคะ ระหว่างทางเยอะจริงๆเลยนะคะ ถามว่าต้นอะไรบ้าง อันนี้โอก็จำไม่ค่อยจะได้นะคะ ชื่อคือบางทีบางอย่างเนี่ยติดปากอยู่แต่พูดไม่ออกนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็จะมีมะยมมีขนุนนะคะ บ้างนะคะไม่ได้เยอะ ตรงนี้คือด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าที่โอพาชมไปนะคะ ของเรานะคะ ตรงนี้จะมีการทำรั้ว ไว้นะคะ จะเป็นรั้วแบบเล็กๆ ไม่ให้คนอื่นเข้าแค่นั้นเองนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ล็อกไว้ไม่ให้คนเข้ามานะคะบุคคลภายนอก ส่วนภายในสวนนะคะ ต้นมะม่วงทั้งหมดที่โอเห็นอยู่ แถวหนึ่งนะคะ คือสองฝั่งเนาะ สองฝั่งแบบนี้นะคะ ประมาณ 7-9 ต้นนะคะ แถวหนึ่งก็คือยาวไปเลย พื้นที่ของเราด้านหน้ากว้างติดถนนประมาณ 50 เมตร ส่วนความลึกเนี่ย 380 กว่าเมตรนะคะ มีน้ำมีไฟพร้อมแล้วนะคะ เดินเข้ามาในสวนแล้ว ภายในสวนนะคะ โดยเฉพาะหน้าสวนเนี่ยเราจะมีไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะคะ ให้ความแสงสว่างภายในสวนอยู่แล้วนะคะ ด้านหน้าทั้งหมดที่ทุกท่านเห็นอยู่นะเจ้าของบอกว่าต้นมะม่วงนะคะ พันธุ์ แก้วขมิ้นนะคะ ประมาณนี้ ก็น่าจะหลายสิบต้นอยู่นะ ประมาณ 50 ต้น 60 ต้นได้ นี่ ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนที่โอกำลังจะเดินไปตอนนี้โอให้เห็นบ่อน้ำก่อนนะ ที่นี่มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อ แต่ว่าบ่อเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากอยู่ตรงนี้ เจ้าของต้องการขายด่วนมากเลยนะทุกคน ขายด่วนเพราะว่าไม่มีเวลามาดูแลนะคะ แล้วก็ขายในราคาที่ถูกมากๆเลย แถวนี้เขาขายกันไร่หนึ่งอ่ะคือ1 ล้านกว่าบาทนะ1 ล้านอัพ แต่เจ้าของแปลงนี้คือเหมือนขายทิ้งขายขว้าง ขายแบบไม่ได้สนใจโลกแล้วว่าอยากขายมากๆเลยนะคะ ก็เลยตัดสินใจขาย เอาจริงๆก็คือเป็นราคาที่ตั้งไว้นะคะ4,800,000 บาทนะ ใครมาซื้อตอนนี้เหลือ3 ล้าน 9เท่ากับว่าลดไปนะคะ ตั้ง 900,000 บาท ถือว่าแบบสุดยอดมากๆเลย ลูกค้าบอกว่านะคะ ลูกค้าคือเจ้าของที่นะคะ บอกว่าคุณโอคะคุณโอคิดว่าคุณโอเป็นลูกค้าแล้วคุณโอจะต่อราคาเท่าไหร่ ก็ลองต่อมาก็ได้ โอก็บอกว่าสักประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะ3,900,000 บาท เจ้าของไม่คิดลังเลอะไรเลยนะ คุณโอว่าดีก็ดีค่ะ ก็คือลดราคาให้สำหรับ FC ของคุณโอได้เลยนะคะ ระหว่างทางที่เราจะเข้าบ้านนะคะ เจ้าของมีการติดตั้งไฟเห็นไหม ไฟฟ้าแสงสว่างเป็นจุดๆไว้นะ และยังมีไฟนะคะโซลาร์เซลล์ที่เป็นแผงไฟไว้รอบบ้านอีก เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวเลยว่า ในสวนแห่งนี้ถ้าเราจะเข้ามาอยู่เนี่ย เราจะมีความกลัวไหมมีความกังวลไหม แต่จริงๆก็ถ้าถึงแม้ว่าไม่ติดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ หรือว่าเป็นประเด็นสำคัญนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หาง่ายมากๆเลย ภายในของเราจะมีบ้านอยู่หนึ่งหลัง ตรงนี้2ห้องนอนนะคะ1ห้องน้ำ1ห้องโถงขนาดใหญ่ ภายในห้องโถงสามารถกั้นเป็นห้องนอนได้อีกประมาณ 1-2 ห้อง เทคอนกรีตไว้รอบบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในบ้านก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปชมนะคะ ด้านหลังของสวนนะคะ ให้ชมเรื่อยๆก่อน นี่คือลักษณะและทรงบ้านนะคะ ทรงจั่ว ประมาณนี้นะคะ เทคอนกรีตไว้นะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง มีแอร์แถมให้ประมาณ 3 ตัวนะคะ ตรงนี้ให้หมดเลย ระบบน้ำระบบไฟทุกอย่างเดินไว้เสร็จแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยเดี๋ยววนรอบบ้านก่อน1รอบ แล้วก็จะพาไปชม ภายในตัวบ้านนะคะ ทุกคนชมภายในบ้านเสร็จแล้วจะไปชมด้านท้าย ที่ดินแปลงนี้สวยมากๆนะ ด้านท้ายติดลำห้วย ยิ่งโดยเฉพาะนะคะ หน้าน้ำเนี่ยจะสวยมากเพราะว่ามีน้ำไหลผ่านตลอดเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสวนนะคะ บรรยากาศข้างๆกับตัวบ้านนะคะ ถ้าเราไม่ชอบตรงไหนเราก็ตัดออกได้นะ นอกจากนะคะมีต้นมะม่วงแล้วยังมีต้นผลไม้ สวนครัวผักสวนครัวนะคะมะกรูดมะนาวนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยววนรอบบ้านก่อนเนาะ ภายในบ้านนะคะ ถือว่าสะอาดสะอ้านมากบ้านยังใหม่อยู่เลยใหม่กริบเลยนะคะโอ้ยังไม่เข้าไปด้านท้ายสวนนะด้านท้ายสวนมีลำห้วยอย่างที่บอกแต่ไม่มีน้ำนะช่วงนี้ไม่ใช่ว่าแบบฝนตกเนาะตอนนี้ฝนไม่ตกหลายวันแล้วนะคะ นี่คือบ้านนะคะ ด้านหลัง จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เดี๋ยววนก่อนวนเสร็จแล้วจะพาเข้าไปชมภายในบ้านนะคะ ด้านหลังบ้านนะคะ จะมีไฟฟ้าแสงสว่างเห็นไหมติดอยู่1จุด แล้วก็จะมีประตูเข้าออกเดี๋ยวจะออกจากหลังบ้านนะคะ มาให้ทุกคนชมบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะคะ บ้านไม่ได้ทาสีนะคะ ออกเป็นแนวแบบเป็นธรรมชาติเป็นสีแบบ สีปูนสีรอบๆนะคะนี่ สวยไหมไม่รู้แต่โอว่าสวยนะ ราคาสุดคุ้มค่ะ มีสิ่งปลูกสร้างด้วยเฉลี่ยแล้วนะคะ ตกราคาตารางวาละ 824 บาทเองเนี่ยค่ะ ได้ที่ดิน 11 ไร่ 3 งาน 34 ตารางวานะคะ แล้วก็พร้อมกับบ้านอีกหนึ่งหลังที่หลังใหญ่เบิ่มเทิมแบบนี้นะคะหนึ่งหลัง ถ้าเราจะคิดเป็นไร่ก็คือจะตกไร่ละ 329,532 บาทเองนี่เห็นไหม ระบบน้ำดีน้ำทิ้งนะคะ ระบบปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้ พร้อมใช้งานถังแซกนะคะ ที่นี่ไม่ใช่แบบว่าทิ้งน้ำแบบ หรือว่าทำเป็นบ่อเกรอะธรรมดานะคะ ตรงนี้ นี่คือจะเป็นพื้นที่ข้างบ้านที่เรายังสามารถที่จะสร้างนะคะ สิ่งปลูกสร้างเพิ่มได้อีกนะจะเป็นบ้านเป็นรีสอร์ทนะคะทำได้หมดเลย ที่นี่เหมาะมากๆเลยนะทุกคน ถ้าเราซื้อไว้นะ เพื่อเราจะทำประโยชน์นะคะ นอกจากเราอยู่อาศัยเอง ยังสามารถทำเป็นที่ดินแบ่งขายที่ดินจัดสรรนะคะ หรือว่าจะทำเป็นโครงการหมู่บ้านขนาดเล็ก ที่ดินตรงนี้ไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรอีกเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรอีกเลยสักอย่างเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เกือบเสมอกับถนน แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ถือว่าสวยมากๆเลย ตอนนี้ผมมายืนอยู่ข้างบ้านเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะทุกคน พื้นที่ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยเจ้าของนะคะเทคอนกรีตไว้ นี่ก็สะอาดสะอ้านนะ ถ้าเกิดว่าเราจะมานั่งเล่น หรือว่าเราจะทำประโยชน์ใช้ประโยชน์นะคะ ปาร์ตี้ข้างนอกบ้านก็ถือว่าโอเคเลย ตรงนี้คือเป็นทางที่โอเดินนะคะ ออกมาจากด้านหลังเนาะโอพาทุกคนนะคะ วนตั้งแต่นะคะ ข้างบ้านฝั่งที่เข้ามาจากประตูนะคะ แล้วก็ มาถึงนี่แนวเขตของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดินของเพื่อนบ้านนะคะ ที่นี่บรรยากาศคือเราจะมองเห็น วิวเขานะคะ ซึ่งจะเป็นธรรมชาติมากๆเลย ตรงนี้จะมีบ่อน้ำหนึ่งบ่อที่โอพาไปดูแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะพร้อมกันไหมที่เราจะไปชมนะคะ ภายในบ้านหลังนี้ ถ้าทุกคนพร้อมนะคะ โอก็พร้อมเช่นกันไปกันค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ โอพาชมมาตั้งแต่ด้านหน้าถนนรวมถึงภายในบ้านเสร็จแล้วนะคะ โอพร้อมที่จะพาทุกคนนะคะ ชมตั้งแต่หลังบ้านนะคะ ขึ้นไปยังไปถึง ด้านท้ายของที่ดินแปลงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีลำห้วยอยู่นะคะว่าเป็นประมาณไหนนะคะ แน่นอนล่ะค่ะภายในสวนแห่งนี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าสวนมะม่วงก็ต้องมีแต่มะม่วงซะส่วนใหญ่นะคะ ต้นมะม่วงทั้งหมดนี้นะคะ คือน้ำดอกไม้สีทอง มีโชคอนันต์บ้างนะคะ เล็กน้อยประมาณ 20 ต้นนะคะ ทั้งหมดประมาณ 500 กว่าต้นเนี่ยคือจากด้านหน้าไปถึงด้านท้ายนะคะ ความยาวพื้นที่ประมาณ 380 เมตร แต่ละแถวเท่าที่โอวัดดูประมาณนะคะ แถวหนึ่ง 8 7 ถึง 9 ต้น 7 ถึง 9 ต้นนะคะ ด้านหลังเนี้ยจะเต็มนะคะ 7 ถึง 9 ต้นประมาณนี้นะคะ ตรงไปเรื่อยๆ แต่ว่าจะมีถนนตรงกลางนะคะ เพื่อเราจะได้ขับรถนะคะ เวลาที่เราเก็บผลผลิตเนี่ยจะได้เข้าออกง่ายๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะเป็นที่ดินที่เราขายเหมารวมทั้ง 3 โฉนดเลยนะคะโฉนดแรกนะคะ ตั้งแต่ถนนคอนกรีตมาก็คือจะเป็นโฉนดเนื้อที่ 7 ไร่ 2 งาน 39 ตารางวานะคะโฉนดที่ 2 ก็คือ ข้ามห้วยไปนะคะ มีห้วยลำห้วยเวลาหน้าน้ำเนี่ยจะมีน้ำไหลผ่านที่สวนของเราพอดีเลยนะคะ เนื้อที่ 2 ไร่ 1 งาน 50 ตารางวา ส่วนโฉนดสุดท้ายที่ติดกับสวนยางของเพื่อนบ้านนะคะ เนื้อที่ 1 ไร่ 3 งาน 45 ตารางวา รวมแล้วนะคะก็จะเป็นเนื้อที่ 11 ไร่ 3 งาน 34 ตารางวา ราคาเหมายกแปลงเลยนะ ตอนนี้ทุกคนจะได้ที่ดินติดถนนคอนกรีต มีสิ่งปลูกสร้าง มีบ้านหนึ่งหลัง มีน้ำ มีไฟ มีบ้านเลขที่ ในราคาเพียงแค่เหมายกแปลง 3,900,000 บาท เฉลี่ยแล้วตกตารางวาละ 824 บาทนะคะ หรือว่าไร่ละนะคะ จะเป็นเงินแค่ 329,532 บาท ว้าว ว้าวมากๆเลยนะทุกคน นี่เลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะลำห้วยของที่ดินแปลงเนี้ยที่ติดกับที่เราเป็นประมาณไหน แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ภายในสวนทั้งหมดเลย วันนี้นะคะโอ้จะใช้ รถมอเตอร์ไซค์เพื่อจะแว้นไปนะคะ ทีมงานโอพร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะพาชมแล้ว ลักษณะที่ดินคือเป็นที่ดินที่ สี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างติดถนนประมาณ 50 เมตร ความลึกประมาณ 380 เมตรนะคะ เดี๋ยวพาชมเป็น อาจจะมีเสียงรถดังนิดนึงนะคะทุกคน ไป ตรงนี้จะเป็นถนนนะคะ ภายในพื้นที่ของเราเองนะคะ ซึ่งเป็นถนนส่วนตัว นะคะ ที่ดินของเรานะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ย เราไม่ได้ทำรั้วไว้ จะมีรั้วแค่ด้านหน้า นะคะ ตามที่โอพาชมไป ข้างๆตรงนี้จะเป็นสวนมะพร้าวนะคะ ถึงลำห้วยแล้วนะจ๊ะนี่ โอเค นี่คือลำห้วยสาธารณะ อยู่ตรงนี้ ที่ดินแปลงแรกเนื้อที่7ไร่กว่าๆก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ7ไร่1งาน อยู่ประมาณนี้ ต่อจากนี้ไปอีก2แปลงนะคะ7ไร่2งาน39ตารางวาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะข้างเคียงตรงนี้จะเป็นสวนยางพาราแล้วก็ด้านท้ายก็จะเป็นสวนยางพารานะคะตอนนี้คือลำห้วยไม่มีน้ำเพราะว่านะคะตรงนี้ ไม่ใช่หน้าฝนถ้าหน้าฝนเยอะๆคือจะมีน้ำไหลผ่านตรงนี้แต่ว่าที่ดินตรงนี้นะคะถ้าเรายิ่งมายืนอยู่ข้างในหรือว่าด้านท้ายแปลงเราจะมองเห็นวิวเขาเห็นไหมสวยมากๆเลยนะคะนี่คือลำห้วยน่าจะกว้างเท่าที่โอดูประมาณเป็น10เมตรเลยนะคะตอนนี้ไม่มีน้ำก็อาจจะดูไม่ออกนะคะ ไหลผ่านไปอย่างนู่นนะคะคือผ่านทุกแปลงเลยนะคะเป็นประมาณนี้ นี่เลย ต่อจากนี้ไปก็คือจะเป็นแปลงเนื้อที่นะคะ2ไร่กว่าๆนะคะ นี่2ไร่กว่าก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ2ไร่1งาน50ตารางวาอยู่ตรงประมาณเวิ้งนี้นะคะแต่ว่าทั้ง3โฉนดนะรวมแล้วจะมีต้นมะม่วงประมาณ50ประมาณ50ไม่ใช่50สิ500ต้นนะคะ อันนี้เป็นทางที่เราเข้ามาตั้งแต่ด้านหน้านะ บรรยากาศภายในสวนนะคะทุกคนถือว่าดีมากๆเลยนะ แต่ว่าต้นไม้ที่มีความแห้งแล้งหรือตายนะคะเจ้าของจะมาซ่อมแซมเพิ่มเติมให้นะคะ เปลี่ยนเป็นต้นมะม่วงต้นใหม่ให้นะ โอเค นี่คือท้ายที่หรือว่าแปลงสุดท้ายนะคะที่อยู่ในเนื้อที่11ไร่3งานนะคะเกือบ12ไร่จะเป็นประมาณนี้มีต้นมะม่วงนะคะตายบ้างน่าจะเกิดจาก ขาดการดูแลเพราะเจ้าของไม่มีเวลาดูแลอยู่กรุงเทพนะคะคนสวนที่ดูแลอยู่ก็ น่าจะดูแลได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าภายในสวนเนี่ยเจ้าของไม่ได้วางระบบน้ำไว้นะคะนี่ เดี๋ยวพาไปดูสวนยางพารานะคะของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับเรานะคะ ด้านท้ายตรงนี้นะคะจริงๆแล้วจะมีถนนสาธารณะนะตามโฉนด มีถนนสาธารณะกว้างอยู่น่าจะประมาณเท่าที่ดูนะ 4-6 เมตรได้นะคะ จุดสิ้นสุดของเราก็อยู่ตรงประมาณนี้นะคะจะมีถนนสาธารณะน่าจะใช่นะคะอยู่ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ากี่เมตรนะคะแล้วก็ด้านหลังคือจะเป็นยางพารา สวนยางพารานะคะไม่ใช่ของเรานะของเพื่อนบ้านตรงนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะนะคะ ขึ้นตามโฉนดนะ แล้วก็ฝั่งข้างๆนี้ก็จะเป็นยางพาราเหมือนกันทุกคนอาจจะดูแล้วแบบว่างงๆนิดนึงนะเพราะว่า ต้นไม้มันเยอะมากๆแล้วมันอาจจะมองไม่เห็นเนาะส่วนฝั่งนี้ก็คือจะมีแต่มะม่วงแล้วก็มะม่วงนี่เป็นของเราแต่ว่าส่วนพื้นที่ข้างเคียงเนี่ยจะเป็นสวนมะพร้าวนะคะแล้วเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึง จริงๆแล้วนะที่นี่เจ้าของได้มีการนะคะทำร่องไว้ข้างๆมองเห็นไหมเนี่ย อาจจะมองไม่เห็นทำเป็นร่องน้ำนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก เพื่อเวลาแบบฝนตกนะคะ หน้าแล้งน้ำจะได้ไหลผ่านนะคะ ออกจากพื้นที่เราได้สะดวกได้ง่าย ๆนะคะ ตรงนี้มองเห็นวิวเขานะ ไม่รู้มองเห็นไหมนี่สวยๆนะคะ ยังมีพื้นที่ว่างนะคะ บางจุดเราสามารถที่จะสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆได้นะ ตรงนี้โอเคค่ะ ทุกคนค่ะโอสรุปให้เลยนะ ที่ดินทั้งหมดเลยคือ 11 ไร่นะคะ3งาน 34 ตารางวานะคะ ราคาเหมายกแปลงก็จะเป็นเงินนะคะ3,900,000 บาท รวมค่าโอนรวมภาษีรวมให้ทุกอย่างเลยพื้นที่สวยมากเลยนะดู นี่เห็นไหม เฉลี่ยแล้วตกตารางวาแล้ว 824 บาทเองนะคะ หรือว่าไร่ละ 329,532 บาท บรรยากาศดีๆ ต้นไม้เยอะๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่ดินรูปแปลงสวยๆ เราสามารถที่จะทำประโยชน์ได้มากมายหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นสวนเหมือนเดิมนะคะ หรือจะทำเป็นรีสอร์ท หรือว่าเราจะทำเป็นที่ดินแบ่งขายที่ดินจัดสรรหรือแม้กระทั่งนะคะ เราจะทำเป็นโครงการหมู่บ้านก็สามารถทำได้เพราะพื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่อยู่ในชุมชนนะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ มีมากมายหลายแห่ง สามารถเข้าไปดูได้ใต้คลิปนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ การพาชมก็น่าจะประมาณนี้เลยนะคะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลศิลาลอยนะคะอำเภอ300 ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ การพาชมก็ประมาณตามนี้เลยลาไปก่อนค่ะ
โดยรวมของบ้านสวนแห่งนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆ แปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ